Hello guys, in this clip video I'm going to share you about my secret. How am I learn English? Yay! สวัสดีค่ะ AOEYJIWA นะคะ ก็ในคลิปนี้เอ้ยจะมาแชร์ Tip and Tricks นะคะว่าเทคนิควิธีการเรียนภาษาอังกฤษยังไงด้วยตัวเองให้ได้จับเงินแสน <laughs> ก็เล่า background ก่อนนะคะ คือเอ้ยเนี่ย ปัจจุบันค่ะทำงานในวงการ e-sport นะคะ ก็จะเป็นนักพากย์เกม เป็น host เป็นพิธีกร แล้วก็เคยได้รับโอกาสเป็น interviewer หรือว่าคนสัมภาษณ์นักแข่ง ได้โอกาสบินไปที่ประเทศเกาหลีใต้ด้วยนะคะ ก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยค่ะ เคยแบบงานเดียวอะได้แบบเงินก้อนเป็นแสนด้วย เพราะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยแหละ ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้กับทุกคนฟังเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะเล่า background อีกสักเล็กน้อยก่อนที่จะไปเริ่มกันนะคะ ก็ตั้งแต่เด็กเลยเนี่ยตั้งแต่มัธยมนะคะ ช่วงม.1 ถึงม.6 เนี่ยเอ้ยเรียนในโรงเรียนรัฐเลยแบบเลยไม่เคยแบบ เอาจริงๆแม้แต่ไปเรียนพิเศษเหมือนคนอื่นเขาก็ไม่เคยได้เรียนนะคะ แล้วก็พอไปมหาลัยเนี่ยก็จะเรียนในภาคภาษาไทยล้วนเหมือนกัน ส่วนช่วงประถมเนี่ยจะมีโอกาสเคยเรียนเอกชนค่ะ ก็จะมีได้แบบเรียนภาษาอังกฤษบ้าง แต่ว่าตอนประถมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจ concept แล้วก็ยังเคยเข้าใจผิดว่า people เนี่ยมันอ่านว่า purpy เออ <laughs> แล้วก็โดนครูขำใส่แล้วก็เพื่อนขำนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยก็ overcome หรือว่าเอาชนะความกลัว แล้วก็มาชอบภาษาอังกฤษได้ยังไง เดี๋ยวจะมา break down หรือว่ามาอธิบายกันในคลิปวิดีโอนี้นะคะ คลิปวิดีโอนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ แต่ว่าเข้าได้นะคะ <laughs> โอเค ไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย Tips number one grammar ค่ะ โอ้โห ทุกคนคงแบบ โอ้ grammar อีกแล้วเหรอพูดถึง grammar อีกแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งมีหลายคนมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับ grammar แต่เชื่อเถอะ เชื่อเอ้ยเถอะว่า grammar เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ มันคือ foundation หรือว่าพื้นฐานของการเรียนรู้ภาษาอังกฤษเนาะ คือแบบอย่างสมมติถ้าเรารู้จักคำว่า I love you ใช่ปะแต่ I love you เนี่ย มันไม่เติม s แต่พอเป็น he loves you มันเติม s เว้ย แล้วแบบถ้าเราไม่รู้ grammar เราก็จะงงว่าแบบทำไมต้องมี s ใน love ทั้งๆที่ I love you มันไม่ต้องมีอะไรเงี้ย มันคือเป็น foundation เลยแบบเป็นพื้นฐานที่พอเรารู้พื้นฐานเนี่ย มันจะทำให้step ต่อๆไปอ่ะ มันเหมือนเป็นบันไดที่เราก้าวข้ามไปหนึ่งขั้น มันจะก้าวไปขั้นสองขั้นสามได้ แต่ถ้าสมมติพื้นฐานเรายังไม่ได้รู้มากเท่าไหร่อะไรเงี้ย คือพอจะก้าวไปหนึ่งขั้นอ่ะ เรากระโดดไปสามขั้นใช่ปะแล้วพอขั้นที่สามเราก็จะแบบ ไปยังไงอะ <laughs> ไปยังไงต่ออะอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่า grammar เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ แล้วก็ย้อนกลับไปตอนที่เอยเนี่ยเริ่มเรียน grammar แรกๆเนี่ยคือตอนอายุ 16 ปี หรือว่าตอนที่อยู่ม.4 ค่ะ ช่วงนั้นเนี่ย online class ยังไม่ได้แพร่หลายเหมือนในปัจจุบันนี้นะ <laughs> ปัจจุบันนี้นะ คืออิจฉาน้องๆมากเลยที่ทุกวันนี้สื่อการสอนเยอะมาก มีให้เลือกคุณครูเยอะมากแล้วแต่จริตของเรานะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะการเลือกอาจารย์ให้ตรงกับจริตของตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ตอนนั้นเนี่ยเอยนะคะไปเจอคลาสของคุณครูเบิร์ดนะคะ เป็นครูเบิร์ดอังกฤษเนาะ ก็ตอนนั้นเนี่ยเขาสอนเป็นคลาสแบบ TOEIC ซึ่งมันหาไม่ได้ไง มันหาแค่คอร์สสอน grammar มันยากมากตอนนั้นอะไรเงี้ย แม้แต่ใน YouTube ก็ยังแทบไม่ค่อยที่จะมีเลย ก็เลยลงเรียนไปนะคะ ถามว่าตอนนั้นเนี่ย TOEIC เอ้ยได้ใช้ไหม จะได้สอบไหมณอายุ 16 ซึ่งไม่ได้สอบอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าการที่เราลงอันนั้นไปเนี่ย เพราะว่าคือเราชอบสไตล์การสอนคุณครูเขาด้วย มีความตลก enjoy ขำๆ เวลาเรียนไป เราก็จะได้แบบ entertain ด้วย แล้วก็ทำให้เราได้รู้ทิปวิธีการเข้าใจภาษาอังกฤษแบบทางลัดอะไรอย่างเงี้ย เริ่มปู grammar จากตรงนั้นนะคะ พอปู grammar เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะไปกันต่อในข้อที่ 2 ค่ะ ก็คือกล้าใช้นั่นเองค่ะ ความกล้าใช้ในตอนนั้นนะ แล้วก็ตอนนี้ด้วยเนี่ย ก็คือถ้าเป็นตอนนั้นเล่นเกมไง <laughs> เรามันเป็นเด็กติดเกมอยู่แล้วอะเราก็เลยได้เจอคนต่างชาติอยู่แล้ว เจอเพื่อนฟิลิปปินส์ เจอเพื่อนอินโดนีเซียเจอหลากหลายมากๆเลย แล้วก็จะพยายามฟังเขา แล้วก็โต้ตอบเป็นภาษาอังกฤษกับเขา มันเป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะ คือยุคนี้แบบ โห มันโอกาสเป็นร้อยอะจะเล่นแอปมือถือเจอคนต่างชาติในแบบแอปก็ได้ หรือว่าจะเล่นเกมปกติก็ได้อะไรเงี้ย ก็จะมีความกล้าใช้ หรือแม้แต่เวลาที่มีฝรั่งมาถามทางเนี่ย เราก็จะกระโดดเข้าไปหาเขาเลย หรือบางทีเขาไม่ได้ถามเราเลยนะ เราเห็นเขาแบบกำลังจะหยอดเหรียญแล้วแบบเขาหยอดไม่ลงแล้วแบบมันอะไรเงี้ยเอออะเอออะเราก็จะแบบ excuse me you need to drop this and then take back and then ดึกดึกดักดักอะไรเงี้ย ก็มันทำให้เราแบบ เออ เรารู้สึกว่า เอ้ย สิ่งที่เราเรียนมา มันได้ใช้นะ ต่อให้มันจะได้ใช้แค่1%น่ะ แต่นั่นคือการกล้าใช้ทุกคน เออ ความกล้าใช้เป็นสิ่งที่เอ้ยมองว่าสำคัญมาก แล้วก็ความกล้าเสนอ present proud to present ของตัวเองว่าฉันก็พอได้นะอะไรเงี้ย แต่ความจริงมันอาจจะแบบได้แค่นี้ แต่ว่ามั่นใจว่าได้เท่านี้ <laughs> แล้วมันก็อาจจะแบบได้ด้วยตัวเองเลย เออ ทุกคนเข้าใจไหม เข้าใจแหละ คือพอเอ้ยบอกให้ทุกคนกล้าอะไรเงี้ย ทุกคนก็จะแบบ เอ้า แล้วมันจะไปกล้าได้ยังไงอ่ะ ก็ถ้าพูดไปแล้วมันผิดทำไงก็เขินเลย ทุกคนคะ อย่ากลัวความผิดพลาดค่ะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันพลาดอยู่แล้ว ยังไงมันก็พลาด ก็ไม่ใช่ภาษาแม่เรานี่ ให้ อันนี้จำโน้ต อันนี้คือมันเป็นสิ่งที่เอ้ยอะใส่โปรแกรมไว้เลยนะ คือภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาแม่เรา เราคือ เราเป็นแบบภาษาที่สองอะคนเรียนภาษาที่สองอะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ผิดเลยนะที่เราจะผิด แต่การที่เราผิดเนี่ยมันคือเราเปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ยได้เรียนรู้จากข้อผิดพลาด แล้วเราก็อาจจะผิดอีกแหละ ถ้าเรายังจำไม่ได้ แต่พอผิดอีกรอบนึงอะมันก็จะเริ่มแบบเอ๊ะแล้วแบบเฮ้ยไอ้ people เนี่ย มัน per พี่หรือ people อ๋อมัน people นี่หว่ามันไม่ใช่ per พี่ ซึ่งมันก็จะเป็นแบบ long term memory ที่แบบฝังไปด้วยการที่เราผิดพลาดเนี่ยแหละ เออมันเปรียบเทียบยังไงเดียมันเหมือนกับ ถ้าเราเคยไว้ใจใครสักคน แล้วแบบเขาทำให้เราเจ็บช้ำอะเราก็ยังเชื่อเขาอยู่ดี <laughs> เอาอะไรวะ เอาเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องสมมุติแบบให้คนนี้ยืมตังค์แล้วเขาไม่คืนอะไรเงี้ยเราก็จะอ่ะดูแลคนนี้คบไม่ได้อะไรมันก็จะเป็นความผิดพลาดที่เราได้เรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะล่ะก็อย่ากลัวความผิดพลาดค่ะ มันผิดอยู่แล้ว แต่แค่ให้ take advantage หรือว่าให้เอาตรงนั้นอะมาเป็นข้อเรียนรู้ข้อได้เปรียบต่อไปนะคะ แล้วก็ข้อนี้นะคะ คือช่วงนี้เอ้ยทำบ่อยมากทำทุกวันแบบเป็นกิจวัตรประจำวันเลยนั่นก็คือ การดูคลิปต่างประเทศทุกคนก็จะแบบว่า เฮ้ย แล้วถ้าฟังแล้วมันไม่เข้าใจล่ะ ก็ไม่ต้องเข้าใจค่ะ จริง อันนี้พูดจริง หรือเอาง่ายๆก่อนก็ได้ ให้เริ่มจากอะไรที่เราชอบใช่ไหม อย่างตัวเอ้ยเนี่ย เอ้ยชอบดูบาร์บี้มาก ในยุค 20 อ่ะ เอ้ยดูแบบดูครบหมดเลย ดูเป็นภาษาไทยเนี่ย ดูมา10รอบบวก จริงๆ แบบดูแบบ10รอบทุกเรื่องด้วยนะ แต่ทีเนี้ยเราลองพลิกไหมเราลองกลับกันปกติเราดูเป็นภาษาไทย เรารู้เรื่อง context เรารู้เนื้อหาของมันทั้งหมดแหละ เราลองเปลี่ยนมาดูเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็เปิด subtitle ด้วยค่ะ คือการที่เปิด subtitle เนี่ย ก็จะมีหลายคนบอกอีกว่าแบบ เฮ้ย จริงๆ เนี่ย การเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยมันต้องปิด subtitle นะ เปิดแล้วเนี่ยมันก็จะแบบไม่ได้ตั้งใจดูไม่ตั้งใจฟัง แต่เชื่อเถอะถ้าเรายังไม่ได้มีคลังคำศัพท์ที่มันมากพอ การที่ปิดซับมันเหมือนเป็นการฟังผ่านๆมันฟังแล้วแบบมันไม่เข้าหัว เออ แต่การที่เราเปิดซับนะคะ คืออ่ะเทคนิคเอ้ยนะ ที่เอ้ยใช้นะ ก็คือเปิดซับไตเติลแล้วบังเอิญถ้าเราไปเจอศัพท์ที่เราไม่รู้จัก ให้รีบ search ทันที คือเวลาเอ้ยดูเนี่ย เอ้ยจะ role play ให้ดูนะ นั่งดูใช่ปะอันนี้เป็นจอ แล้วพอเจอศัพท์ที่ไม่คุ้นปุ๊บ กด pause หยิบมือถือขึ้นมา เข้าแอป ตอนนี้ AI อะทุกคน AI มันช่วยเราได้เยอะมากก็คือเปิด ChatGPT หรือว่า Copilot ก็ได้ คือเอ้ยตอนนี้ชอบใช้ Copilot เพราะว่าน้องเขาไม่มี limit แต่อย่าง ChatGPT คือถ้าเราเป็นแบบสายใช้ฟรีเนี่ยเขาจะ limit ใช่ไหม แล้วก็จะเปิด Copilot อันนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์นะคะ ก็คือเปิดมาแล้วก็เหมือนถามเขา เช่นคำว่า Grimace แปลว่าอะไรอะไรเงี้ยมันก็จะแบบบอกความหมายมาแล้วก็จะอ๋อโอเคมันแปลว่าอย่างงี้ไม่ต้องจดนะ ให้หาปุ๊บปล่อยเบอร์เลย โยนโทรศัพท์ทิ้งแล้วก็ดูต่อ ทีเนี้ยคือการทำแบบนี้ค่ะมันคือหนึ่งเลยเราไม่ต้องกดดันตัวเอง พอเราไม่กดดันตัวเองเนี่ยมันทำให้เราทำได้เรื่อยๆคือมันจะเป็นแบบ นิสัยเราไปเองเลยอะแล้วพอเมื่อไหร่ที่เราบังเอิญมาเจอคำนี้อีกรอบนึง เราจะจำได้เอง แล้วมันจะเป็นการจำจาก context แล้วก็ภาพมันจะชัดมากคือเหมือนพอเราดูบาร์บี้ใช่ป่ะแล้วไอ้คำเนี้ย มันเชื่อมโยงกับภาพและเสียงและ context ที่เราเคยดูมาอะไรเงี้ยคือวิธีนี้เอ้ยว่า work สำหรับเอ้ยมาเลยนะเอ้ยไม่รู้ว่าสำหรับคนอื่นอะจะ work ไหมแต่อยากให้ลองคือใช้ AI ให้เป็นประโยชน์ในโลกเราเนี่ยมันมาถึง 2025 แล้ว AI เขาฉลาดมากเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เขาเป็น assistant เราให้เขาเป็นผู้ช่วยเราโดยที่เราเนี่ย ไม่ต้องไปจ้าง ครูก็ได้นะอันนี้คือแนะนำสำหรับวิธีสำหรับคนที่แบบทำงานแล้วหรือว่าน้องๆที่เรียนอยู่แล้วแบบมัน intense มากๆอะไรเงี้ยก็อาจจะลองใช้วิธีนี้ก็ได้นะคะอันนี้ช่วยได้เยอะเลยแล้วหลังๆเนี่ย เอ้ยคลังคำศัพท์เนี่ยเยอะขึ้นมากกว่าแต่ก่อนจากวิธีนี้ หรือบางทีก็จดก็ได้นะคือเราแบบไม่อยากลืมก็จดไว้ด้วยแต่ว่าไม่อยากให้กดดันวิธีนี้คือไม่ต้องกดดันตัวเอง เรียนรู้แบบสนุก นะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะข้อที่5นะคะคือการมีความสัมพันธ์ที่ดีกับภาษาอังกฤษค่ะ หลายๆครั้งที่เราบอกกับตัวเองว่าฉันอยากจะเก่งภาษาอังกฤษฉันจะต้องเก่งให้ได้แต่ว่าในใจลึกๆเรายังมีความ กลัว แบบภาษาอังกฤษมันยากอะ เราเรียนไม่ได้หรอก เราทำไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยคือนี่คือการมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีนะ ไม่ดีกับภาษาอังกฤษมากๆเลยก่อนอื่นเลยต้อง รีโปรแกรมก่อนล้างโปรแกรมในสมองก่อนคือทำให้ภาษาอังกฤษอะเป็นสิ่งที่โอ้ยเราชอบเราอยากจะมีมันในชีวิตทุกวันเลยฉันอยากจะดูภาษาอังกฤษทุกๆวันเลย ฉันไม่รู้เรื่องไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะเปิด Google จะเปิด ChatGPT จะเปิด Copilot จะเปิด Gemini เหรอ Gemini ใช่ไหมของ Google อันใหม่อ่ะเปิดขึ้นมาเลยแล้วก็ เป็นเพื่อนเขาอะค่ะคือเขาเป็นเพื่อนเราถ้าเราไม่จัดเขาเขาก็ไม่จัดเราถูกปะ ก็ต้องเริ่มจากการมีความสัมพันธ์ที่ดีกับภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทิป5ข้อนะคะที่เอ้ยเอามาฝากกันก็ไม่อยากจะเอามาเยอะเนาะเพราะไม่งั้นมันก็จะเหมือนเป็นการกดดันทุกคนอะ เรื่องนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะความกดดันไม่อยากให้ทุกคนกดดันเลยอยากให้เรียนรู้ด้วยความสนุกนะคะการที่พอเราสนุกกับมันแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกชอบแล้วเวลาที่มีใครมาถามเราว่าได้ภาษาอังกฤษไหมอะไรเงี้ยเราก็จะกล้าพูดได้เต็มปากว่า เราได้แต่ถึงแม้ว่าเรายังเป็น intermediate หรือว่ายังเป็นแค่ beginner เนี่ยไม่เป็นไรเลย that's okay นะคะทุกอย่างเนี่ย มันคือการเรียนรู้ตลอดชีวิตเนาะไม่ว่าที่แบบต่อให้เราจบปริญญาตรีแล้วอะเราก็ยังต้องเรียนรู้ต่อไปเลย AI มันก็เข้ามา interrupt แล้วทุกอย่างมันต้องเรียนรู้นะคะแล้วก็ภาษาอังกฤษเนี่ยมันคือ การเรียนรู้ตลอดชีวิตเนาะมันคือ long journey มันคือแบบ long run มากๆเลย ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคน แล้วก็การที่เอ้ยขุดตัวเองมาทำคลิปอะไรแบบนี้ให้กับทุกคนเนี่ยมันคือการที่เอ้ยก็ให้กำลังใจในการเรียนรู้ของตัวเองเหมือนกัน ซึ่งเอ้ยกำลังเรียนอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าเอ้ยอะเก่งแล้ว TOEIC 900อะไรเงี้ยไม่นะ เอ้ยกล้ามาพูดอะไรแบบนี้เพราะว่าเอ้ยมาจากศูนย์ แล้วก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ที่ตัวเราเนี่ยทำมาด้วยตัวเราจริงๆนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนเนาะใครที่มีเทคนิคอะไรดีๆ สามารถคอมเมนต์บอกมาข้างล่างนี้ได้แชร์ให้กับเพื่อนๆ แล้วก็แชร์ให้กับเอ้ยด้วยนะคะ ยังไงฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้กับเพื่อนที่คุณรักนะคะ แล้วเราก็จะมาเรียนรู้ไปด้วยกัน เย้ Let's get this bread, okay? ตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ Goodbye. <laughs>